สุดยอดสามี เจมส์เรืองศักดิ์ โอนเงินเปย์เมียรัก รับตรุษจีนเกือบล้าน สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงวันนะคะ มีเรื่องราวสุดยอดสามีมาฝากกันค่ะ หลังจากยกโฉนดที่ดินครุฑแดงให้ครูก้อยณัชชา ภรรยาคนสวยของเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ในวันครบรอบวันเกิด เมื่อวันปีใหม่ที่ผ่านมาถึงสามฉบับ ไม่ทันไรนะคะ ล่าสุดเทศกาลต่อไปนั่นก็คือตรุษจีน เจมส์ก็เปย์หนักไม่แพ้กันค่ะ กับการโอนเงินให้เกือบล้านบาท ทำเอาคนเข้ามายกให้เป็นสามีดีเด่นไปเลย คลั่งรักเมียหนักขนาดนี้ต้องยกให้เขาจริงๆค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ